L'un ou l'autre, un moment qui est, enfin voilà, on reste pas.
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับวิชัย พรพระตั้งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่เบอร์ลินนะครับมาอยู่ในงาน Samsung Note สี่ Unpacked นะครับ ก็ เห็นนวัตกรรมใหม่วันนี้พร้อม ๆ กันกับทุกคนเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องตื่นเต้นมากๆ วันนี้ก็พยายามจะมาดูอยู่ว่าในรายละเอียดของ Note สี่ จริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรได้บ้างนะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับที่น่าสนใจมากๆหนึ่งก็คือดีไซน์นะครับเดี๋ยววันนี้ดีไซน์มาเนี่ยรูปร่างบางนะครับ แล้วก็เป็น metal frame ข้างหลังเนี่ยเป็นหนังนะครับ finishing แบบหนังนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ดูหรูหรามากนะครับ S Pen วันนี้นะครับมหัศจรรย์มากขึ้นเยอะๆนะครับ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ย multitasking วันนี้ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆนะครับ S S Pen วันนี้ทำงานได้เหมือนกับเอ่อผมมาลองดูรายละเอียดแล้วเนี่ยเหมือนกับวันนี้เนี่ย เป็นเมาส์ดีๆเนี่ยเลยนะครับ แล้วก็ multitasking วันนี้โดดเด่นมากนะครับ ส่วนอีกอันหนึงที่ชอบมากๆเลยก็คือกล้องนะครับ วันนี้มีเซลฟี่ให้ดูด้วยนะครับเซลฟี่เป็น wide angle selfie นะครับ ก็เมื่อกี้ลอง ครับผมนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกว่า Gear วี อาร์ นะครับ ความน่าสนใจของมันก็คือว่า Note สี่ วันนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปใน Gear วี อาร์ นะครับ อันนี้คือ Gear วี อาร์ นะครับ มันจะให้อีกหนึ่ง experience เรียกว่า virtual reality นะครับ วิธีการมันก็คือว่าบนคอนเทนต์นะครับที่รันอยู่บน Note สี่ นะครับ ใส่เข้าไปใน Gear วี อาร์ แล้วเนี่ย เราจะได้ experience ที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศา หมายถึงว่าถ้าผมมองข้างหน้าก็จะเห็นอะไรที่อยู่ข้างหน้า ผมเงยจะเห็นท้องฟ้า ผมก้มก็จะเห็นข้างล่างนะครับ ผมมองหันหมุนไปข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าอะไรอยู่ข้างหลังด้วยนั่นเนี่ยจะให้อีกหนึ่งประสบการณ์การชมอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่า visual reality เนี่ยได้อย่างสนุกมากขึ้นนะครับ ก็จะได้อีกหนึ่งอารมณ์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ในนี้อีกเป็นร้อยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของเกม หรือเรื่องของเอ่ออย่างเช่นเราไปเที่ยวที่ไหนนะครับสามร้อยหกสิบองศาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนั้นครับ Circle นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับ จะเป็นหูฟังนะครับ ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยพอเสียบเข้าหูก็จะกลายเป็นหูฟังเลยนะครับ หมายถึงว่าถ้าใครโทรเข้ามาเรารับด้วย Gear Circle เนี่ยก็เรารับสายได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นเป็น private call ได้นะครับ ระหว่างเรากับกับคนที่โทรเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Gear S ครับ ที่พูดถึง นะครับก็จะอะไรนะฮะนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นการทำงานระหว่าง Samsung นะครับกับทาง Montblanc นะครับ อันนี้เป็น Note สี่ สีดำตัวล่าสุดนะครับ Finishing สวยงามมากนะครับ เป็น Metal Frame นะครับ เมื่อใส่กับเคสนะครับ ที่เป็น Flip case แบบนี้ของ Montblanc จะเห็นว่าให้ดีไซน์ที่หรูหรามาก โหน่าสนใจมากๆครับ แล้วก็เป็น Finishing ที่ หรูหรามากๆนะครับ อันนี้สวยงามงามมากนะครับ ส่วน S Pen ก็ถูกดีไซน์มาเป็นปากกา Montblanc รุ่นคลาสสิกเลยครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็น S Pen ได้นะครับ ก็ทำงานได้เลยนะครับ โอ้โห น้ำหนักของปากกานี่ให้ความรู้สึกเหมือนปากกาเลยนะครับ นะครับ นะครับ ก็ทำงานได้เหมือนโน้ต ปากกาโน้ตเลยนะครับ สวยงามมากครับ